และแฟนๆของ MONOMAX นะครับเตรียมระเบิดความมันครับเพราะว่า MONOMAX นั้นจัดเต็มนะครับเพื่อคอกีฬามอเตอร์สปอร์ตครับยิงสดครับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบมาราธอนชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานนะครับรายการ อาร์ เอ เอ ที Thailand นะครับ Endurance Championship สองพันยี่สิบห้า สนามที่หนึ่งนะครับส่งตรงจากสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับวันพรุ่งนี้ครับตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับมาร่วมเกาะติดขอบสนามไปพร้อมกันนะครับนอกจากรับชมทาง MONOMAX แล้วนะครับแฟนมอเตอร์สปอร์ตท่านยังสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง Sport วันหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ครับผ่านบริการ สาม บี บี กิกะทีวีและ S Play หมายเลข ห้าศูนย์หนึ่ง ได้อีกด้วยนะครับมาลุ้นกันครับว่าทีมใดจะพิสูจน์ความแกร่งและสามารถคว้าชัยในสนามแรกอันดุเดือดนี้ไปครองกันครับ
ลิเวอร์พูล pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลพบเพรสตันนอร์ทเอ็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแอตแลนติกบิลเบาสมัครไวกดดอกจัน แปดเก้าเก้า แล้วโทรออกเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เท่านั้น MONOMAX Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป